โอ้ ดูปลาดิโคตรเยอะ
ว้า
ใครขึ้นก่อนเมียทิ้งเด้อ
อ๋อฉันไม่ได้ลงกับเขาดิ
ได้ปลาเยอะหรือเปล่านะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาจับปลากลางทุ่งนาทุกคนแบบว่า feel feel แบบเออไถบ้านนะครับทุกคนเดี๋ยวลองทำสักคลิปหนึ่งดูนะโอ้ทุกคนไป
อะไรนะ ใช่ ไทยบ้านครับหนึ่งวัน
ได้ปลาเยอะหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเราไปถ่ายกับโปรเซียนนะครับปลาโคตรเยอะแต่เราจับไม่หมดนะครับผมเดี๋ยวนี้เรามาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้ โอ้ โอ้ คิดว่าวันนี้จะจับได้กี่ตัววะนนท์บอกไปดิ
ร้อยกว่าตัวนะ
ร้อยกว่าตัวเชโด
โนโนโนพันกว่าตัว
ไอ้เฟรมเฮ้ยเฮ้ยนี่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  ไปตักตักนี้ตักตักนี้ตักนี้
อู้
ไปทอดเอาไปทอด
อืม คือแบบเยอะมากเลยน้ำใกล้แห้งนะปลาโคตรเยอะ
โอ้โอ้
โอ้ดูดิดูดิ ปลาหมอปลาหมออย่างหลายดูดิปลาแม่งโคตรเยอะ
ไม่ได้เสียวอะไรนะเสียวปลาดุกอีก
ปลาตาย ปลาตายเต็มเลย
ดูดูดู
แข็งแล้ว
บาม
โอ้ปลาหมอตัวยังใหญ่เลยว่ะทุกคนเฮ้ยโอ
โอ้
้
เออตัวนั้นแหละแยกเป็นที่กูเห็นมึงงมหานะ
มีอีก
โอ้ตัวโคตรใหญ่เลยครับทุกคนจัดไปนะครับผม นี่จับปลาจับปลาชิวๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นเป็นอะไรไม่รู้ อะไรวะ ไปดุกน้อย เฮ้ยดูฝั่งนู้นดิ
ชน
เอ๊ะไหนดูดิดูดิไหนดูดิดูถังครับนี่ดู
สามตัวแล้ว
แม่ช้อนตัวใหญ่เลยเฮ้ย ปลาด จำหนองยังหมดหมดยังนี่
ยัง
ต้องมีตัวใหญ่นะ เฮ้ยนี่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 ทุกคนทุกคนนี่นี่ปลาปลาเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่ ลุกหรือช่อนวะ อือหือแม่งไปไหนแล้ววะ
เอาไปแล้ว
หายไปไหนวะ
มันมุด
แม่งชอบมุดหนีทุกคนแม่งแบบ
ข้างใต้
ช่อนหายแล้ววะ
นี่ไง
เอ้า ไม่อยู่ในนู่นมาเฮ้ยเฮ้ยชอบซุกอยู่ตามหนองแบบนี้ทุกคนเนี่ยปลาเนี่ย
โอ้ยกระโดดออกอีกแล้ว
เจอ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 ตัวเจอตัวเจอตัวนี่ทุกคนทุกคนมาช่อนน้อยช่อนน้อย อืมนี่ทุกคนช่อนน้อยนะช่อนน้อยอย่างนี้นะ อืมจับลงไปนะผมแม่งมันโดดออกว่ะทำไมวะแม่งถึงโดดออกว่ะ ชอบซุกแบบนี้ทุกคน นี่ปลาหมอน้อยนะ อุ้ยว่าโดนออกด้วย
หาดูในยา
นี่ปลาหมอน้อยครับทุกคน
อะไร
อะไรวะ
เหี้ย
เขาเขานั่นแล้วเขานั่นแล้ว อะไร
อะไรวะ
เหี้ยตัวโคตรใหญ่จักอะไรเดี๋ยวเป็นปลาดุกไม่ใช่อะไรดอก
ไหน ไหน
นี่นี่เอาใส่นี่ใส่นี่เลย
เหี้ยมันอยู่ในนี่แหละ
เออเมื่อกี้แม่งเห็นเป็นปืน
ปลาอะไรอ่ะ ไหนตามดูดิตามมาดูดิ
จัก
มันอยู่ในโคลนหรือเปล่า
ใจยังวะ
เหี้ยเนี่ยลองงมด้วยลองใช้มือด้วย
ไหน มันนอนลงนะมันนอนอยู่นะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
จักปลาอะไร ช่อนใหญ่ซ่าสาธุ
กุดเลย
ไหนล่ะ
หาย
เอาอีก
เหี้ย
เอา วิ่ง
ดูปลาดูปลาทุกคน
อู้
ปลามาแอบ
มีปลาอะไรนอนอยู่นะตัว
อยู่ไหนแล้ววะเฮ้ย
ตายยังน่ะ
ปลานี่มันรักษาคนได้นะ
ตัวใหญ่มากไหม
แต่มันรักษาใจไม่ได้หรอก
อุ้ย
จนไม่เห็นกับตา
มาวีนี่ซะแล้ว
โอ้ยฉันยังฉันยังเคลียร์กันไงไม่จบเลย
โอ
มึงแต่งกับเขาแล้วนะ
้ ชนเหรอ
ช่อนหรือดุกอ่ะมันมีดุกตัวใหญ่ดิเก
เออเนี่ยมันมีดุกอยู่หน่อย
อ่ะดูดิเนี่ยเห็นไหม
เจอยัง
เฮ้ย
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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตักดิตักดิฟิล์ม
ไม่กล้าจับ
เหี้ยหมอหน่อยเปล่า
เมื่อกี้ตัวโคตรใหญ่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยกูรู้ละ ถือ ถือ
มันทำอะไรโฟ
ไอ้
เอาถังวิทน้ำ
เฮ้ยปลาปลาในถัง
เอามีปลา
มา
เอาที่ใส่ด้วย โอ้ สาดใจเลย
แม่งลงหลุมแล้ววะ
เดี๋ยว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  หมอใหญ่
นะ
ตัดรถ
วางตรงนี้
มีปลาอะไรบ้างวะจิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนดุกอะ
เออใส่เลย
เดี๋ยวดุกตัวนิดนึง
โอ้ยเนาะ
เราจะแบบทำแบบมีคนถืออยู่แล้วแบบสาดเต็มหน้าเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยโอ้
เฮ้ยนี่ไง
เนี่ยอีกตัวหนึ่ง
มันเป็นสูตร
ปลาอะไรปลาอะไรไหนดูดูไหนดูดู
ปลาอะไร
ช่อน
โอ้โหแม่งตัวเดียวเนี่ยเนี่ยปลาหมอไอ้ไอ้โฟ
เอาเขาด้วย เป็นสูตรแต่เสือกเอออีก
เหี้ยปลาดุก ปลาช่อนนี่วะ
ช่อนยังเยอะ
ไปไป อ้าว
เอานะเอานะ
มึงก็งมหาดิ
เอาเถอะเอาเถอะเอาเลยเอาเลย
เออ
อ่ะเนี่ยได้ของแท้ ปลาอะไร
อืม
ปลาอะไรวะ
ปลาหมอ
ปลาขี้โคลนเต็มตัวเลยพี่
ปลายุด
ในตัวใหญ่พี่โฟนอ่ะ
เอ้ยโฟตัวใหญ่มึงอยู่ไหนนี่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 โฟโฟนี่นี่นี่โผล่มาแล้วนี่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 
มี เออ
นี่โผล่มาแล้ว อือ นี่
โอ้
โอ้ของจริงไหนอยู่ไหน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกุ้งนะ
โอ้ อะไรวะเฮ้ยปลาดุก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 
ไหนเข้าไป
ไหน
ดุกอยู่
แน่นั่นน่ะ
อืม
เนี่ยไปเก็บก่อนไป
นี่ดูปลาดิโคตรเยอะ
บาสะดุกหาย
เห็นแล้วไหม
เฮ้ยนี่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 
ปั๊บนี
เอ้
่
ยอะไรวะแม่งเห็นอะไรเลยโอ
ไม่เห็นเลย
ตามล่าปลาช่อนนี่ก็
้
เท่าของพี่โฟเลย
แม่งยังห้อย
โอ้ยอย่างน้อย
เท่ากันของพี่ครับผมไม่ครึ่งแล้วเนี่ย
เราไปยำหนองอื่นก่อนไหม เราไปยำหนองอื่นไหมลอยมันขึ้นก่อนไหม
อืมไป
ไปยำหนองอื่นก่อนไปแม่งปลามันมุนมันเรามีแต่ปลาดุกเนี่ยตอนนี้อยู่ในที่โคลนน่ะมันมุนปลาหมอนะ
ไปได้ปะ
ไป
ไปยำหนองอื่นก่อนไหมเดี๋ยวมันก็ขึ้น
นี่อย่าไปหยิบมันดิ
ไปนี่ทุกคนปลาโคตรเยอะ ของจริงวันนี้บอกเลยว่าเมนูสุดแซ่บ
เร็วเจโฟ
ของนี้ไม่ได้เปิดเลยไม่รู้มีปลาหรือเปล่านะครับผมไป
เนี่ย
โอ้แห้งแล้ว
จะมีปลาเลย
มีปลาไหมดูดู
ย่ำดูเลย
เป็นยังไงนี่ไง ของมันอยู่ในนี่เต็มเลยเนี่ย
นี่ตายกันเต็มเลย
ดูสิ
โอ้นี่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 
โกยดินอเอ้ยโกยฟางออกก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่พี่อามพี่อามดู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 
นี่ โอ้ยนี่ช้อนช้อนช้อนบื้ย
อุ้ย
อูบอ
ว้า
ของแท้เอาดิเอาดิเอาดิเอาดีดีเอาดีดีไอ้เฟรมอย่ามือจับดิไม่เอาตักเอา
ความความความ ความ
มันโดดอ่อนเว้ยเฟรม
ไม่โดด โดดแล้วก็จับดิ
เฮ้ยโฟแม่งเต็มหนองเลย
ช่อนอะ
ไปไหนวะนะ
ว้าว
บัว
มีหมุนไหมตัวอะไรช่อนหรือดุก
หมุนเหรอ ช่อน
ช่อนจับเด้ไม่ต้องกลัวมันหรอก
ตัวโคตรใหญ่อะ
เที่ยหมุนโคนอ่ะ
โกยโกยอันนี้ออกก่อน นี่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 
นี่หมอเต็มโรงพยาบาลเลยแม่งดุงยังใหญ่เลย เนี่ยเวลาน้ำไกลแห้งแม่งประมาณนี้แหละพอดีเหมาะเหมาะ
อือหือเอ้ย
อือเต็มหน้าเลยนี่ของจริงหูยตัวใหญ่
พูดเยอะ ของแท้
ทั้งหมูทั้งชน
เต็มตากูเลยเฟรม
นี่ตัวนี้แม่งหมุนอยู่นี่เอาออกอย่างวะ
ออกแล้วออกแล้ว
ยัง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 เฮียปลาหมอ เนี่ยมันจะหมุนไปไหน
เต็มนี่นะ
เต็มเมื่อกี้เต็มหนองเลยปลาช่อนห้าตัว
ได้ไหม
ได้ได้
ไม่ได้เขาจะบอกนี้ฮะ
เนี่ยทิ้งไหมสรุป
เฮ้ยน่ะตัวมันใหญ่เห็นไหม
ยังครับยัง
เนี่ยเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยปลาหมอไอ้ห่า
ไอเราคิดว่าจะไปช่อนเอาละ
เอาไหมล่ะปลาหมอ
เอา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 หมดไปสวนปลาใคร
วะ อืม
เนี่ยเองจับปลาหมอมาแล้วปลาตัวอื่นจะอยู่ยังไงอะ
ก็อยู่งั้นดิ
แม่งรักษากัน
เออ
เออหมอมันรักษาป่าได้
ไปตามหากันต่อนะทุกคนไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะ Let's go โอ้ย เฮ้ยโฟโฟ
หยอกเดี๋ยวปลาขวามตอนแรกจะเล่นนะแต่ปลาจะขวาม
เก็บยากอีก เอ้าสองหน้าไม่มาเนี่ย ผมว่าพวกซูไม่มีใครรักนี่หว่าลืมไป
จนมาเห็นกับตา
จนพาใจแม่เจ็บสีบ่มีมองเย็บ ไม่รู้ว่าจะมีต่อหรือเปล่านะทุกคนแม่งแบบคือมันแห้งแล้งมากนะ ไม่รู้ว่าจุดหมายข้างหน้าจะมีอะไรเราต้องสู้ต่อไปนะครับผม แดดร้อนมากทุกคน โคตรร้อนเลย โอ้ มือเปื้อนหมดละ เดี๋ยวนี้เราทำห่อหมกปลากินกันนะไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า เดินหาหนอง โคตรมันเลยว่ะทุกคนโอ้โหวันนี้มาโดดน้ำกับแก๊งนะครับผมแก๊งไอโฟร์ทีเอ็นใครขึ้นก่อนเมียทิ้งเด้อสามสองหนึ่ง
อ๋อฉันไม่ได้ลงกับเขาดิ
ตัดใบตองเลยครับผมเพื่อไปหมกปลานะ นี่ มาทุกคนตอนนี้จะไปดูนะครับว่าปลาเราสุกหรือยัง สุกยังไงโฟเช็คกินนี่
ยังวันนี้วันอาทิตย์
อะไรนี่ มา มาเฟซมีดิ อ่า อุ้ย
นะ
เฮ้ย
มาทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะมันจะสุกแล้วนะ
เสื้อดำบอก
อุ้ยดูดิ
นั่งนั่งนั่ง
อุ้ยร้อนมากนี่ปลาปลาก็ดีนะผมปลาก็ดีปลาดีหน่อย เนี่ยดูเลย อืม อาจจะขมๆขี้มันนิดนึงนะทุกคน อืม โคตรได้ครับนี่นะครับของอร่อย อืม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องบ่าวอาร์มตอกสดด้วยนะครับผมก็เป็น อี พี พิเศษเนาะเพิ่งทำครั้งแรกถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็ไม่ยังไม่เซียนพอนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะแก้ตัวให้ดีกว่านี้นะครับทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย